โอเคครับ
ใช่ค่ะ
มา มาที่หุ้นเด่นดีกว่าฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลือก Finance มา เมื่อวานนี้ Finance มาค่อนข้างใช้ได้ คือ Finance ช่วงนี้บวกแรงลงแรงบวกแรงลงแรงคือ
อืม
net net น่ะ ช่วงที่ผ่านมาลบนะ แต่เราคิดว่าลงมาแบบนี้มันน่าจะสะท้อนปัจจัยลบไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้ว bond yield ที่ชะลอเนี่ยน่าจะทำให้
อื ม
Finance เนี่ยครับ ติดล้อนะครับ เราคาดกำไรไตรมาสสามเนี่ยประมาณสัก เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน
ค่ะ
บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ q-q บวก แปดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ถือว่าค่อยๆฟื้นตัวได้นะ
อืม
คือตลาดอาจจะกังวลว่า เอ็น พี แอล กลุ่มนี้
ขึ้นไหม
เยอะนะครับ
อืม
ก็ยังขึ้นอยู่ เอ็น พี แอล เนี่ยยังขึ้นนะครับ การตั้งสำรองก็ยังค่อนข้างอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูง แต่ว่ากำไรที่โตได้เนี่ยก็เพราะว่า รายได้ดอกเบี้ยยังโตดีนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเขาก็มีการเรียกว่าขยายปล่อยสินเชื่อด้วยแหละนะครับ โดยเฉพาะในฝั่งของตัวรายย่อยที่เป็นตัว High Yield นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cost of Fund เนี่ยถึงแม้ว่าจะขึ้นตามตัวดอกเบี้ย
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าก็ไปชดเชยกับการที่เขาไปขึ้น
ดอกเบี้ยเงินกู้อะ
ดอกเบี้ยเงินกู้กับลูกค้าด้วย คือมันก็ต้องไปทางเนี้ย คือดอกเบี้ยนโยบายมันขึ้นน่ะ
ใช่
มันก็ต้องขึ้นหมด เงินฝากก็ขึ้น
ก็ขึ้นสองขาอะ
เงิน เอ่อ เงินกู้ก็ขึ้น
อืม
นะครับ ต้นทุนของติดล้อขึ้น เขาก็ต้องไปปรับราคานะครับ แต่ว่าสินเชื่อที่เป็น Auto Title เนี่ยยังโตค่อนข้างดี คือยังเรียกว่ามี demand ความต้องการ สินเชื่อจากยานพาหนะเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าข้อดีของของติดล้อเนี่ยคือ coverage ratio เขาสูง คือเขาตั้งสำรองเยอะ
ค่ะ อืม
ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ความเสี่ยงที่จะแบบเจอสำรองก้อนใหญ่ๆน้อย
ก็น้อยนะอืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่กำไรเนี่ยเชื่อว่าไตรมาสละ เก้าร้อย ปลายพันล้านเนี่ยน่าจะได้ คิว สี่ ก็น่าจะเลขประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าออกมาตามนี้เนี่ยกำไรที่เราคาดไว้ปีนี้ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะ
มี upside เหรอ
มี upside นิดหน่อย
ค่ะ
สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเต็มที่ก็คือ flat flat
ค่ะ
year on year ได้ แล้วก็ปี สองสี่สองห้า เนี่ยน่าจะโตเฉลี่ยได้ปีละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของภาพรวมเนี่ยกลุ่ม Finance เนี่ยเรามองว่าถ้าสำหรับระยะกลางยาวนะน่าสนใจนะครับ เพราะว่า พี อี กลุ่ม Finance ตอนนี้ลงมาในเลเวลแบบ สิบ ต้นๆกันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ติดล้อนี่ก็ พี อี สักประมาณแถวๆ สิบสอง สิบสาม เท่าปีหน้านะ ย้ำว่าปีหน้านะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เลเวลนี้มันอย่างน้อยก็คือต่ำกว่า พี อี ตลาดอะ พี อี ตลาดตอนนี้ประมาณ สิบสี่จุดห้า นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลุ่ม Finance Trade สิบ ต้นเนี่ย
อืม
ค่อนข้างถูก แล้วก็ถ้าเทียบกับในอดีตเขาเทรดกัน ยี่สิบ นะครับ เราไม่ต้องดูตอนโควิดก็ได้ที่เขาเทรดแบบ ยี่สิบห้า สามสิบ อะไรเงี้ย
อาแต่แพงไปหน่อย
เอาสักจาก สิบ ต้นไปสัก สิบ ปลายเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้สองเด้งแล้วนะ คือได้จาก กำไรที่โตกับได้จาก
ค่ะ
valuation ที่อาจจะถูก
Valuation
re-rate ขึ้นได้ถ้าเกิดว่าในช่วง สองปีข้างหน้าดอกเบี้ยแบบมีปรับลงบ้างนะ
อืม
bond yield มีแผ่วลงบ้างเนี่ย ระยะกลางยาวน่าสนใจนะครับวันนี้เลือกติดล้อมาเป็นหุ้นเด่นเลยนะราคาเป้าหมาย ยี่สิบแปด บาทนะครับ
ค่ะ
ถ้าในถ้าในกลุ่มนี้ก็ตัวนี้น่าจะดูค่อนข้างมั่นคงที่สุดแล้วฐานะการเงินดีนะครับแล้วก็
ใช่ ค่ะ
coverage ratio สูง
อืม
นะครับ
อืม